ตอนนี้ฝนก็ตกหนักมากเลยนะครับ มาต่างจังหวัดแล้วก็หาของกินยากมาก นะครับ รัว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 มาอยู่ให้ดูบรรยากาศนะครับ ป้ายเปียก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  <laughs> แต่โชคดี ที่เรามี บะหมี่ถ้วยร้อน HOTCUP ของ KK HOTCUP โอ้โห ดีนะมีติดรถไว้เอ้า กินสิครับรออะไรครับหิวแล้วเนี่ย นะครับ นี่จะ3 โมงเย็นอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม
จะง่ายสุด
โอ้ย นะครับ จอดกินสิครับรออะไรครับ
ๆไป ไม่ได้อีก
นะครับ รีวิวโดยพี่แอดคาราบาวนะฮะ
บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12
ไปแล้วพี่น้องครับ พี่น้องครับ ใส่ถ้วยอะไรนะถุงร้อนร้อนลงไป
ใส่ลงไปครับ
ใส่ลงไปครับ ทุกสิ่งที่มี
เทเครื่องปรุงใส่น้ำไปครับ ให้ไวให้ไว
เห็นไหม โอ้เดือดนั่นไง นะ ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อย อ๋อ ใส่น้ำลงไปครับ พอท่วม พอท่วมนิดหนึ่ง
อันนั้นคือถ้วยร้อนนะ ถุงร้อน ร้อนไหม ร้อนสิครับรออะไร แค่นั้นแหละ โอ้โหใส่สิครับ
เดือดแล้วพี่น้องครับ
สะดวก
สะดวก
แล้วก็ป๋าหยัด
สุดๆ
แล้วก็ป๋า
เฮ้ย
หยุดไม่เกี่ยว แกออกสิครับเดี๋ยวไม่มีไอออกนะฮะ
ต้องมีจมูกไว้ให้หายใจไอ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 
เนี่ยแหละสะดวกรวดเร็วนะฮะ ของยี่ห้ออะไรนะเนี่ย
เค ฮอตครับครับครับ
โอ้โห รสต้มโค้งซะด้วยเป็นอะไรกับต้มเลี้ยว
อะไรนะลูกโอ้
ทิ้งไว้ 5-7 นาทีเดี๋ยวเรามากินกัน โอ้เสียงเดือดปับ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 อ่ะในระหว่างรอเดือดเราก็ขับรถไปด้วยนะครับไปเรื่อยๆนะเห็นไหม โอ้สะดวกสบาย ไป นะครับตอนนี้ความเร็วนะครับประมาณ100นะครับ120 140 180แล้วครับท่านผู้ชม หลอกหลอกหลอก80นะฮะ <laughs>
Okay. Yeah.
ท่านผู้ชมควันขโมงโฉงเฉงอยู่ในรถเนี่ยแหละ
ฝนหยุดตกแล้ว
<laughs> นะเราขับมาจนนี่ ผ่านฝนมาเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหตรงนี้กลิ่นมันยั่วยวนจำนวนใจมากอาจจะต้องจอดซัดซะหน่อยละ นะเดี๋ยวหาแอ่งก่อนฮะเพราะตอนนี้ถนนนี่ก็ทำทางนะครับ นะเดี๋ยวต้องระวังต้องระวัง เดี๋ยวเราไปจอดกินกันนะครับหาแหล่งก่อน ท่านผู้ชมจอดแล้วนะครับควันยังขโมงโฉงเฉงอยู่เลยมองเห็นไหม เห็นควันไหมหาอะไรดำๆมาบัง กินสิครับรออะไรจอดแล้วนะครับเปิดระวังนิดนึงนะเพราะมันร้อนมากควันท่วมเลย นะครับ ต้องขอบคุณนะฮะ Ford Everest ด้วยนะที่มีช่องเนี่ยช่องสี่เหลี่ยมพอดีเลยเห็นไหมวางถ้วยพอดีเลย เขาทำมาเพื่อวางถ้วยร้อนของ KK HOTCUP นะครับ โอ้โห ตบมือ
ผ่านไปครึ่งชั่วโมงยังคงร้อนอยู่
ไป สุกสิครับสุกสิครับเห็นไหมครับ สุกไหมครับ รถเรานะครับควันขโมงโชงเฉงอยู่ในรถ สุกไหมครับพี่น้อง สุกสุดๆท่านผู้ชม ต่อไปก็กินนะครับกินไม่ต้องบอกนะว่ากินยังไงนะครับใส่ปากนะครับ แล้วต้องขอตัวกินก่อนนะครับนี่โอ้โหนี่ดูฝาเดือดไอเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม ควันขโมงโฉงเฉงไปหมดเลย ดูสิดูสิดูสิสะดวกสบายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ ยี่ห้ออะไรนะเนี่ยยี่ห้ออะไรนะเนี่ย KK HOTCUP รสต้มคลแซ่บจีแซ่บจีด ขอตัวกินก่อนดีกว่านะครับ
Okay. Yeah.